ด้วยความขอบคุณค่ะ นอกจากนั้นก็มีเป็นมองไปเห็นท่านนายอำเภอมาแล้ว ท่านนายอำเภอเมือง
ครับ ครับท่านนายอำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับท่านมารับ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดเศวตฉัตร
ท่านกฤษดาโพชัยมาแล้วเช่นเดียวกัน ท่านนายอำเภอเมืองค่ะโชว์ตัวให้พี่น้องได้รู้จักด้วย
ยื ครับเสื้อสีขาวๆนี่นะครับท่าน
ท่านกฤษดาโพชัยนายอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ค่ะ
คนใหม่นะครับ
แล้วก็คนนี้พลาดไม่ได้
ครับ
ต้องมีเขาถ้ามีงานใหญ่
ต้อง
งานเล็กต้องให้คนนี้เลยขอเสียงสาธุให้กับสื่อมวลชนของเราธวัชชัยคนเก่งของพวกเราค่ะ
ครับ ครับ ครับผมขอบคุณมากที่จะได้นำเสนอ
งานดังงานปังต้องคนนี้เลยค่ะ
ครับนำเสนองานดีๆให้กับพี่น้องเราได้ดูได้ชมนะครับท่านที่ไม่ได้มาที่นี่ก็จะสามารถได้ชมได้
ใช่ค่ะ ถูกต้องแล้ว ค่ะ ก็สามารถที่จะเห็นได้
ครับผม
นะคะค่ะ
ด้วยความสวยงามของปราสาทรวงข้าวที่พวกเรานะครับชาวตำบลเหนือนะครับได้ร่วมและด้วยช่วยกันนะครับ
ค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนอกจากธวัชชัยแล้วผู้ที่เป็นหัวหน้าของธวัชชัยอีก หลีกไม่ได้เลยที่เราจะเอ่ยถึงท่านหลีกไม่ได้ที่จะต้องเอ่ยถึงทันทีเลยท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ท่านฉัตรเพียรวิจัยธรณี
ครับผมงานท่านจังอยู่ในเต็นท์
เอาขึ้นไปนั่งอยู่ทางหลังเนาะ
อยู่ข้างหลังท่าน
คือว่ามางัดดังข้างในเห็นหน้ารอๆนะค่ะ และก็ ท่าน พระพิไลวุฒิสาวงศ์เกษตรอำเภอเมืองอยู่ไหนเอ่ยคนสว
อ๋ออยู่ทางโน้นอยู่ทางโน้
ย อยู่ทางโน้นเองอยู่ทางโน้นเองค่ะค่ะแล้วก็
น วันนี้มาใน ทีมสีแดง
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดเศวตฉัตรนะครับปราสาทรวงข้าว
โอเคค่ะอีกหลายท่านที่ดิฉันมองไปยัง เห็นแต่รอยยิ้มรอยยิ้มของทุกๆคนเนี่ยดิฉันเชื่อว่ารอยยิ้มที่ส่งมาถึงพิธีกรก็ทำให้พิธีกรได้มีความสุขและมีกำลังใจด้วยเขาบอกว่ายิ้มของคุณต้นทุนต่ำแต่มีค่าเลิศล้ำเหลือหลายยิ้มของคุณทำให้จิตใจคุณสบายอีกทั้งทำให้คนรอบกายอบอุ่นใจยิ้มหรือยังคะ
ใช่แล้ว ยิ้มแย้มแจ่มใสหัวเราะให้แก่กันครับ
ถ้าว่าท่านยิ้มก็ยิ้มเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ หน้าบึ้งหน้าตึงนะครับเดี๋ยวอาจจะเยอะ
ถ้าเรายิ้มเราจะเจอแต่คนที่ยิ้มให้กับเราค่ะ
ตรงนี้นะครับท่านก็ยังพอมีเวลาที่จะ ยืนชมนะครับดูแลนะครับพื้นที่
ปราสาทรวงข้าวนะครับ ปีที่39แล้วนะครับ ปีนี้
ครับผมน้องๆหนูๆนะครับที่รำมาสวยๆสักครู่นี้นะครับตอนแรกเนี่ยนะครับก็ถืออุปกรณ์ประจำตัวคือ อ๋อเห็นแล้ว
เจอแล้วค่ะ
นะครับมีผู้หวังดีนะครับรับฝาก
ขออนุญาตนะคะ
โทรศัพท์ไว้นะครับเห็นเจอกันแล้วนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
เจอละเจอละเจอละค่ะนี่คือ ที่นี่มีแต่คนบุญค่ะมีแต่คนบุญผู้ใดเลื่อมอย่างอยู่ในวัดเนี่ยบ่มีเสียจักเถื่อบ่มีเสียจักปีได้ขึ้นเบิดค่ะ
ครับ ได้ขึ้นเมิด
แล้วก็ที่สำคัญในวันนี้นะคะต้องขออนุโมทนา สาธุชนทุกคนท่านร่วมใจสารสามัคคีมีกุศลมาร่วมกันทำบุญดังยินยนต์เพื่อก่อผลดินงามตามโครงการมีมากบ้างน้อยบ้างตามปัจจัยแต่ยิ่งใหญ่ด้วยใจบุญอุดหนุนสถานสร้างกุศลดลจิตเป็นธรรมทานประกาศการศาสนาบูชาธรรมค่ะนี่คือผู้มีบุญทุกๆคนและที่สำคัญในวันนี้9 กุมภาพันธ์ณวันนี้เป็นวันที่พวกเราระลึกทุกเช้าค่ำค่ะพลังบุญคุณค่าจากน้อมนำให้สุขล้ำทุกภพชาติตลอดกาลค่ะ
ครับค้นบุญมาหลายมือนี่ครับปรบมือให้กับเจ้าของผู้ที่มีความน่ารักและก็ความมีบุญนะครับที่มาร่วมงานวันนี้ครับและสุดท้าย
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ และโอกาสนี้เลย
ผู้มีบุญใหญ่ ครับผม
มองนี่กะห่มห่มเนาะเป็นแต่ยืนเบาอยู่เนาะท่านนายกเนาะ
หมองก็ เหมาะพอดีเหมาะพอดีเหมาะพอดี
มองนี่พี่น้องค่ะ หันเบิ่งพิธีก่อนเลยเนาะกับท่านนายกค่ะเขาบอกว่า
<laughs>